สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับปิติอีกแล้วนะครับ คือที่หายไปนานคือ ผมเป็นโควิดอยู่นะ และตอนนี้ก็ยังไม่หายเลยรู้เสียงดิ คือแบบ เฮ้ย คือแบบเป็นโควิดอยู่นะแล้วแบบ มันเล่นโทรศัพท์ไม่ได้เลยอะตัวก็ร้อนแบบรู้เสียงเลย เสียงก็ เป็นแบบนี้นะ ไอแบบ พูดเยอะมันก็ไออะ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนครับ กล่องลูกซองเขียวนะเป็นซองเขียวอะ ถ้าผมตัดภาพแสดงว่าตอนนั้นผมไอนะ นี่นะครับก็เป็นซองเขียวนะเห็นไหม มันจะได้3กล่องนะ ก็กดเข้าไปเลย กดเข้ามามันก็ ให้เล่นนะ แล้วนี่ ที่แลกรางวัล ผมว่าเอ้ยไม่รู้จะเป็นกล่องนี้ไหมนะ เดี๋ยวลองรับกล่องนี้ดูก่อนนะ ไม่ใช่ น่าจะเป็นกล่องอันเมื่อกี้แหละ เพิ่มเติมนี่คือ ไอ้เราแบบ ไม้เอาสายฟ้านะที่เอาไปเล่นเกม โอเคเดี๋ยว ผมเล่นให้ดูนะ นี่เรามีสายฟ้าอยู่6อัน แต่ เอาจริงๆนะเล่นนั้นยากเลย เพราะว่า มันจะได้เยอะ <coughs> ถ้าเล่นดีๆได้เป็น 4-5 หมื่นเลยนะ ก็เนี่ยคลิกให้มันตรง โอเคเดี๋ยว ผมตัดภาพมันเป็น ภาพเร็วเลยนะ โอเค เดี๋ยวผมสอนเทคนิคการเล่นนะแบบ ให้เรานับไปในใจอะ <coughs> หรือไม่ก็นับออกเสียงมาเลยก็ได้แบบ1 2 1 1 2 1 1 1 1 1 1แบบนี้ เฮ้ยทำไมเป็น1 2 1 2 3 4แบบนี้ ก็มันเล่นได้นะ1 2 1 2 3 1 2 1 1 2 1เนี่ย ก็ได้เรื่อยๆนะ โอเค เล่นความเร็วต่อ โอเคครับ คือมันตันแสนกว่าๆนะ น่าจะ130,000มั้งเพราะว่าผมพลาดแบบเก็บ perfect ไม่ได้ทุกอันอะโอเค แล้วก็ออกมาหน้านี้เลยนะ <coughs> นี่มันใช้หัวใจแค่50,000เองนะ แต่ผมเล่นไปเกมเดียวไป100,000เลยอะโอเค นี่ผมเอาเลยนะ กล่องนี้เป็นกล่อง sniper นะทุกคน เมื่อกี้ผมรับไปกล่อง นี่ไง มันจะได้ซองควงเนี่ย โอเค หวังว่าทุกคนจะเข้าใจแล้วนะ ก็ไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ไปละ